สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นสมเด็จเขี้ยวแก้วนะครับผม ผมนิยามองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ชลูดนะครับเป็นใหญ่ชลูด นะครับของหลวงปู่ก๋วนนะครับวัดตะเคียนทองนะครับจังหวัดระยองนะครับผม หลวงปู่ก๋วนนั่นก็เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับว่ากันว่าท่านเป็นสมิกธรรมกับ นะครับพระพุทธนะครับ นะครับ พระพุทธก็จะดูแลรักษาสรีระสังขารท่านซึ่งไม่เน่าเปื่อยนะปฏิวัติก็ได้ไม่เน่าเปื่อยไปดูได้นะไปชมได้ ร้อยปีนะครับจะดูแลไปอีกร้อยปีนะครับ อดีตการท่านก็เป็นปู่ฤาษีเป็นฤาษีในถ้ำนะผู้บำเพ็ญเพียรนะครับจนกระทั่งมาปัจจุบันเป็นพระ แล้วก็ได้ทำชั้นสูงนะครับ ในอดีตเวลาท่านไปนั่งนะครับปฏิบัติธรรมในถ้ำก็จะมีเทวดานะครับ นะครับ เทวดาเอา เหล็กไหลมาให้ท่านนะนิดเดียวนะฮะท่านก็บอกว่าไม่ไหวไม่พอแบ่งลูกศิษย์ ก็จะขอมากกว่านั้นนะครับขอนี่บางอย่างก็ให้บางอย่างก็ไม่ให้ สุดท้ายท่านไปเจอเพราะว่านะครับท่านเอา นะครับงวนดิน นะกะปิดินแล้วก็ นะครับแล้วก็เครือดินนะครับมาผสมกันแล้วก็อธิษฐานจิตด้วยจิตตานุภาพท่านก็ทำให้เป็นเกิดคล้ายๆเป็นเหล็กไหล นะครับท่านก็เรียกเป็นขี้เหล็กไหลต่างๆถ้าทำให้มีพลานุภาพในการป้องกันมหาอุดนะครับก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ก็ อาจารย์ไพศาลแสงชัยแห่งนิมิตพิศวงก็เคยกล่าวถึงท่านไว้นะครับว่าเป็นพระดีที่ควรไปกราบ ก็เป็นที่เรื่องที่แปลกเพราะว่าอาจารย์ไพศาลแสงชัยท่านอยู่ลำพูนนะฮะมารู้ด้วยนะพระลังระยอง นะครับ ว่ามีองค์ไหนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ น่าทำบุญด้วยเพราะว่าการทำบุญกับพระเกจิที่มีศีล ราชาวัดบริสุทธิ์ก็ทำให้ได้บุญกุศลสูงขึ้นนะฮะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าง่ายนี่คือเป็นด้านหลังนะครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลก นะครับอาจารย์ไพศาลแสงชัยอยู่ถึงลำพูนนะฮะไม่ได้คนแถวระยองนะ ไม่คนภาคตะวันออกคนทางเหนือ แต่ท่านก็ไป นะครับ นิมิต นะมันจริงๆผมผมดูคือการถอดจิตนะ ถอดจิตโดยไปโดยมีครูบาคันธาพาไปแล้วพญาพิงคราชพาไปท่านก็บอกท่านไม่ได้เป็นหมอดูไม่ได้ฝึกจิตแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็น อดีตการที่ทำกันไว้นะเป็นบุญเก่าที่ทำกันไว้ก็เลยสามารถถอดจิตได้มันเป็นการถอดจิตแหละถ้าถ้าฟังกันดีๆคือถอดจิตแล้วก็ไป ไปยังสวรรค์ต่างๆไปไปหาผู้ดูแลบุญของของวิมานต่างๆแล้วก็จะบอกมา เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะครับมหัศจรรย์ นะครับแล้วก็คนที่นะครับ เป็นโรคอะไรต่างๆดีก็ไปรักษากับท่านก็หายนะฮะไปขออโหสิเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆก็หายก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ โอเคนะครับรายการนี้ ผมนิยามพิมพ์ขึ้นเองนะเพื่อง่ายสำหรับ เวลาลูกค้าติดต่อเข้ามาเกิดเช่าบูชานะฮะ นะครับอาจจะผิดพลาดไม่ตรงกับระบบสารบบจริงแต่ว่าผมก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นองค์นี้พิมพ์ใหญ่ชลูด นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ นะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ